อ่าต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับ Channel โอ เค จี จี ที วี กับเกม Seven Knights นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสาร เล็กๆน้อยๆนะครับ จากการอัปเดตเมื่อวานวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว อ่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือ กิจกรรมฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับ นะครับอยู่ ข้างๆเกมนะครับเห็นไหมครับอยู่ ข้างเก็บอยู่ตรงมังกรนี่แหละ อ่าคลิกเข้าไปดูกันเลยครับ มีอะไร เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย อ่า มาแล้ว นี่นะครับ ฉลอง Seven Knights ครบรอบหนึ่งปี กันเลย อืม ระยะเวลาเลยประมาณ ยี่สิบสี่ วันกับ อีก กับ กับอีกอะไรก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับ ครับ ผมก็ทำไปได้ส่วนหนึ่งแหละครับ เสียงอาจจะแหบนะครับ ขั้นแรกเราต้องเก็บคัพเค้ก ไม่ใช่เราต้องเก็บเค้ก เก็บเค้กให้ได้นะครับ นี่ครับทำตามที่มันบอก ตัวแดงๆอยู่นี่แหละครับ ทำตามมันบอก เก็บให้ครบสิบอัน เราสามารถ มาสุ่ม พวกนี้ได้หนึ่งอัน สิบอันต่อหนึ่งอัน ถ้าเราเก็บได้ห้าสิบอัน เราก็สุ่มได้สี่สิบครั้ง ได้สุ่มได้ห้าครั้ง ถ้าเราเก็บได้ห้าสิบอัน อ่านะ วันหนึ่งเราจะสุ่มได้แค่ห้าครั้ง กับพร้อมตัวเลขนี้มันจะ สุ่มมาพร้อมตัวเลขแล้วก็สะสมไป หนึ่ง เราก็จะได้เงินหนึ่ง ล้าน นี่นะ มันจะรีเซ็ตทุกวันนะครับ มั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจ เมื่อเราทำอันนี้ กดแลกรางวัลปุ๊บ เราก็จะได้สุ่มมาตัวหนึ่ง ผมทำแล้วแหละ ผมสุ่มได้ตัว Y นะ อันนี้ไม่ ไม่ไม่ต้องจำเป็นที่จะ เล่นแบบ เก็บไปทีละ ที่มันบอกก็เล่นประจนภัยฟาร์มเด็กไปมันก็จะได้ทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งขึ้นมานะ ก็หวังว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็สามารถถามได้นะครับ ก็ไม่ถามได้ วันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับ จะมาบอกเป็นกิจกรรมแบบเล็กน้อยๆเมื่อวานก็มีกิจกรรมแจก ชุดคอสตูมแล้วนะครับ ใครยังไม่รับก็สามารถรับได้นะครับ ทุกคนอาจรับแล้วแหละ วันนี้ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน หากใครชอบก็สามารถ กดถูกใจและ subscribe ไว้ ได้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ